สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารอรับชมทุกท่านด้วยนะครับ ในช่องผมยูโรแล้วก็ช่องพจน์นะครับผม ภายในเอ่อไลฟ์นี้ก็เราจะมาเล่น Ultimate Chicken Horse กันนะครับ อืม เอาละตอนนี้อย่างที่เห็น
เสียงเสียงกู test เสียงแป๊บนึงกู test เสียงก่อน
อย่างที่เห็นไอ้พจน์เป็นม้า
เสียงเสียง
ผมเป็นแกะแล้วก็ไอ้ยูโรก็เป็นไก่อะนะ
มาละ
ซึ่งซึ่งผมไม่เคยเล่นเลย แต่สองคนนี้มันเคยเล่น
เราจะไปด่านไหนเราจะไปด่านไหน
ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันอะกูไม่เคยเล่นสักด่านเลยอะ
เดี๋ยวมันจะสะท้อนไหม
เอาไม่ไม่สะท้อนเอาด่านเอาด่านพีระมิดไหมล่ะพวกกูยังไม่เคยเล่นกันเลย
เฮ้ย ฉันก็ไม่เคยหรือว่าเคยแล้ววะลืมแล้ววะ
ไม่เคยเราไม่เคยพีระมิดมันมาตอนที่เราแบบเลิกไปเลิกเล่นไป
อีโมแล้วนี่จริง
กูทำอะไรอะ
อ่า
อันอันตอนแรกมันจะมีของให้มามันจะรอก่อนมันจะ
เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้มันคนละโหมดเราเรามาผิดโหมด
เอ้ย เอ้ยเรามาผิดโหมดว่ะไอ้เหี้ยต้องออก
ออกไง
ออกเลยโอ้โหแค่นี้ก็โอละเวงแล้วไอ้เฮียอันนี้โหมดอะไรนี่ไงโหมดปาร์ตี้อันนี้อะไร
อันหนึ่งปักหมุด
ครีเอทีฟไม่ใช่
ฮะ
อะไรอ่ะไม่รู้อันนี้ไม่รู้มันคืออะไร
อะไรอะแล้วทำไมล็อกหมดเลยอะ
เฮ้ย free play แมวต้องเป็นปาร์ตี้ปาร์ตี้น่าจะถูกแล้ว
ถูกสรุปถูกไหม
ปาร์ตี้น่าจะถูกแล้วมั้งน่าจะนะไอ้เฮีย
คือยังไง <laughs> คือยังไงวะเกมมันเล่นยังไง
อันเอาพีระมิด
เฮ้ย
คือคือมันจะมีเดี๋ยวอธิบายก้าวก่อนคือมันจะมีของเว้ย
รับน้องไอ้ก้าว
มันมันจะมีของให้มาแล้วมึงจะต้องแบบฆ่าฟันกันเองหรือจะช่วยกันก็ได้ให้ไปถึงจุดแบบที่ชนะมึงเข้าใจปะมันจะมีของให้
รับน้องไอ้ก้าว
อ่าฮะ
มึงอ่ะจะจะทำเป็นเอาไว้ช่วยมึงหรืออุปสรรคก็ได้
นี่นี่นี่เออนี่นี่
มึงหยิบไปเลยนั่นน่ะอันนี้คือจุดสตาร์ทด้วยก้าวตรงไก่เนี่ย
อุปสรรค
เออ
คือจุดสตาร์ทด้วยแล้วมึงจะต้องแบบเดินเดินให้มันถึงเส้นชัยตรงเนี้ยมึงเข้าใจปะ
ตรงเนี้ย เที่ยวมา
อ่าอ่า
เออ
แต่มันแต่มันจะไม่ง่ายเว้ยถ้ามีพวกกู
โอเค
กูวางไอ้เหี้ย
ทำไมมันเล็งยากจังวะ
กูหนีอันนี้กูว่าน่าง่ายไปแน่เลย
เฮ้ย ถ้าแล้วทำไมม้าไอ้พจน์มัน
มันกดชิปวิ่งได้ไหมมันกดชิปวิ่งได้
อ่ะแล้วก็ไม่บอกกู
เอ้ยแรกๆมันจะง่ายอย่างเงี้ยถ้าถ้าถ้ามันมีคนชนะเยอะมันจะไม่ได้
เป็นม้าไงมึงวิ่งเร็ว
point เว้ยฉะนั้นเราจะต้องฆ่าฟันกันดิกูหยิบระเบิดมา
เอา
ประตู
ทำไม
ระเบิดเลย
สปริง
เออ
ไอ้นี่อะไรอ่ะไอ้นี่หนามเหรอ
อันนั้นคือหนามตายแล้วเว้ยเอาตาย
เอาเอาตายดิวะ
ไอยูโรมันจะระเบิดไปทำอะไร
ยูโรระเบิดไปก่อนเลยเชื่อกูระเบิดก่อนเลย
รอดูระเบิดเลย
อ่ะได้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 
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยพศ
Speedrun
โอ้ย
speedrun
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนจะยังไปได้อยู่
speedrun
เฮ้ย
speedrun
เฮ้ย
ไอ้กาวตายแล้วตายแล้วเล่นไม่ดีตายแล้วไอ้กาว
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้เหี้ยมันง่ายเกินว่ะไอ้เหี้ย
กูไม่ถนัดเล่นอย่างเงี้ยไอ้ยูโรมันระเบิดอะช่วยไม่ได้
Wrecking Ball
อืม
ไอ้เหี้ยนั่นโอ้โหไอ้สัส
<laughs> อาวุธมหาปลัยทำลายล้าง <laughs>
<laughs>
กูว่าไม่รอดแน่เลยว่ะตานี้
กลัวรอดกลัวรอดกลัวได้อยู่เดี๋ยวมึงดูกู
รอดหรือเปล่า
อ้าว
ว้า
แต่มึงอยู่กูไอ้เหี้ย
เหลือแต่ไอ้ม้าแล้ว
กูว่าตายตัวกูชัวร์เลย อ่ะทันใดนั้นเอง
นั่นนั่นเอง
ไอ้เหี้ยแม่ง
มันมีมันมีเวลาไปนิดเดียวเองเว้ยพด ไปเลย
โอ๊ตมึงต้องสู้เลย
อ้าว
เฮ้ยแล้วมันไม่ตายได้ยังไงวะ
ไม่ตายกูไม่ตายควาย
เออ
ตายได้ยังไงวะ
ไอ้ก้าวได้แท็บด้วยเหี้ย
ไอ้เหี้ย กูได้แท็บเว้ย
เฮ้ยโอ้โหเชี่ยกูลืม
เฮ้ย ใครเอานิวเคลียร์งั้นไปเมื่อกี้ไอ้พดมึงรอดเหรอไอ้เหี้ย <laughs> มึงรอดเหรอเฮ้ยเฮ้ยผิดผิดด้านนะเหี้ยโอ้
ไอ้ก้าวโอ้โหมึงวางผิดด้าน
เอ้ยทำงั้นทำไม เฮ้ยอย่านะ อ้าวอย่างนี้ก็ตายดิ
เอาแล้ว เอาออกไปแล้วพวกกูใช้อะไร
<laughs>
เอาไปเลย
อย่างนี้ก็ตาย
แล้วเหลือสองอัน
มึงสองอันไปแล้วกันเลยเฮีย เฮ้ยโอ้โห
ทำไมมันต่อยมึงไม่โดนวะ เอ้ยเฮ้ย
เพราะว่ามันไม่โดน
แล้วกูลงไปข้างล่างทำไม
ขอดูเชิงก่อน
ฮู้ฮู้
ไอ้ก้าวตาย ไอ้ก้าวไอ้ก้าวจม
ไอ้จมสายดูดไปแล้ว
ไอ้ก้าวจมใจดูดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้
ไอ้
คิกบ็อกซิ่ง
ไอ้โอ้โห เราว่าคนเก่ง
แล้ว
รางวัลคนเก่ง
ไอ้มด มึงวางรางวัลคนเก่งเลยคนเก่งมักจะตายฟรี
คนเก่งเอาไว้ ตรงนี้เลย
ไอ้เหี้ย
เออคนเก่งไว้ตรงนี้เลย
ไอ้
ไอ้เหี้ย
อ้าว
รางวัลคนเก่ง รางวัลคนเก่ง เฮ้ยน้ำ
ไอ้ก้าวแต่ถ้ามึงได้รางวัลคนเก่งแล้วมึงตายมันก็ไร้ผลด้วย
เกิด
ไอ้นั้น
นี่ นี่
ไอ้กูกูกูสากูสานึกว่าจะพอดีซะแล้วไม่ไง
มันจะชนะแล้วว่า
กูได้แท็บด้วยกูได้แท็บด้วยไอ้สัตว์ดอกไม้กูต่อยคนได้เหี้ย
รอบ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 หน้าต้องเอาคูณเราไอ้คูณออกไปเยอะๆแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่ง
แค่นี้อะไร
ไอ้ก้าวกูจะแก้ไขความผิดพลาดของมึงเองไหม
โอ้โหแม่งขยับด้วยเหี้ย
อย่างนี้อย่างนี้ก็คงไม่รอด
ไอ้ก้าวแล้วจะไปยังไง
ไม่ไม่นั่นมันไอ้พจน์ไม่ใช่กู
ไอ้เหี้ย จะไปยังไง มึงบ้าปะเนี่ย
ให้ตรงนี้เลย กูให้ตรงนี้
โอ๊ย เฮ้ยทำไมมันอยู่นานจังวะ
ไอยูแล้วเราจะไปยังไง ไม่มันคือไอไอยูมันกระโดดต่อยคนอื่นอยู่ไอ้
อ๋อไอ้นั่นคือไอ้นั่นคือต้องหยิบ
ว้าย
ไอเฮียนั่นดงเฮียมันอะ <laughs> ตายซะแล้ว อ้าตายซะแล้ว
กูลอดช่องไอ้เหี้ย
เราชอบเฮียเลย
โดนกระสุนยิง
รอด
ไม่ใช่โดนกระสุนแบบรอดว่ะไอ้เหี้ย
รอด
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเอาระเบิด ไอ้มึงจะเอามาระเบิดอะไร
เฮ้ยระเบิดรางวัลคนเก่งก้าวระเบิดรางวัลคนเก่งเลย <laughs> คนเก่งมักตายฟรีไหม
เฮ้ยยูโรวางเลย
เออวางน้ำเหี้ยวางระเบิดดิ
ยูโรมัน มันจะระเบิดยูโรไอ้เหี้ย
เออ
กูไม่ให้กูให้กูไม่ให้พวกมึงมาง่ายๆไอ้เหี้ย กูไม่ให้มึงเอารางวัลคนเก่งง่ายๆหรอกโอ้โหไอ้สัตว์ กูหลบก่อนแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้ก้าวมันตายนะเว้ยตรงนั้นอะ เฮ้ย เฮ้ยปุ๊บ ลอยลำมันได้ครึ่งตัวแล้ว
ไปเร็วเข้า
ถ้าอย่างนั้น
และจะรอดตรงนั้นยังไงอะ
งานพี่กูไปเลย
ด้วยทั้งหมดที่ฉันมีขอโลภหน่อยแล้วกัน
โอ้ย
ไปละ
ไอ้เฮียลูกตุ่มนี่แม่ง
กูหนีแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไอ้เฮียพจน์ชนะยังวะ
ไปแล้ว
กูชนะแล้วกูรอมึงอยู่ แน่จริงก็รอดให้
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูสิวะ
ปุ๊บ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 เฮ้ยขึ้นไปสิวะ
ไอ้ไก่บินไม่ได้ไก่บินไม่ได้นะเว้ย
มึงก็ไปข้างล่างก็ได้ไม่เป็นไร
อะไรนะ
ไปข้างล่างดิ
ไก่บินไม่ได้นะ
ตรงที่กูตายอยู่อะ
เฮ้ยปุ๊บอ้าว
รางวัลคนเก่ง
เฮ้ย
รางวัลคนเก่ง
เฮ้ยปุ๊บ
เอ้ยเชี่ยมันไปได้วะ
เฮ้ย
กูชนะแล้วไอ้สัตว์
เออ พวกคนที่เล่นเป็นก็เป็นอย่างนี้แหละ
รางวัลคนเก่งไอ้เหี้ย โคตรรางวัลอะ
ไอ้กระดาษเฮียนี่มันมีสายดูดมาทำใหญ่ทำเฮียอะไรเนี่ย
เหี้ย
นี่ฟาร์มไอ้นี่เอ้ย
ไอ้เหี้ย เราเราเราลดคะแนนหน่อยไหม
เราลดคะแนนหน่อยก็ได้ไปไอ้ก้าวก้าวมึงมาลดคะแนนก่อนมา
เออเราเราเราจะได้เล่นนานๆหน่อย เราจะได้เล่นนานๆหน่อยสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์
คือลดคะแนนยังไง
จะได้เล่น
ไอ้ลดคะแนนของไอ้ให้หลอดตัวเองให้กลายเป็นห้าสิบอะ
เออ โอ้เอาไอ้นี่เลยเหรอ
แล้วห้า ห้าสิบแล้วทำอะไรได้
คะแนนจะขึ้นช้า
ไม่ก็ปกติมันจะหลอดหลอดยาวใช่ไหมแบบเราได้คะแนนเยอะแล้วทีเนี้ยมันจะเล่นแป๊บเดียวก็ชนะ เฮ้ยอันนี้มันมีอะไรเอ่ย
เอาด่าน อันในด่านใหม่อะไรไม่เคยเล่น
มีอะไรเอ่ยมีอะไรเอ่ย
เฮ้ย
อะไรเอ่ยไอ้สัตว์อะไรเอ่ยไอ้ก้าวอะไรเอ่ย
ไม่น่าแปลกใจ
เอ้ยเราเคยเล่นไปแล้ว เฮ้ยจังหวะนี้
เฮ้ยเกียวหมุนไอ้
กูกูไม่เอารางวัลคนเก่งไปไม่ได้อย่า
โอ้โหไอ้เก้า
เอ้ยกูขอวางแบบมีเกียวหมุนหน่อยดิ ไอ้ก้าว เกียวหมุน
แล้วไปยังไง
บันไดสู่ความสำเร็จ รอแม่งหมุนสำเร็จ
เฮ้ยอ๋อเฮ้ย
เกียวหมุนเนี่ย
มันไปได้
เกียวหมุน
ยาฮูเร็วเข้า <laughs> เฮ้ยติดลิฟต์เว้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรกูรอ
ไอ้สัสเกือบโดนหนีบไอ้ใครก็ได้ลงไปเก็บอะไรเอ่ยดิไอ้ยูโรไปเก็บอะไรเอ่ยนะ
กูเองอะ เดี๋ยวกูจะโชว์กูกลับมาอย่างสวยงามด้วยเดี๋ยวมึงดูด้วย
ยูโรได้จริงมึง
คือประเด็นคือคือประเด็นคือถ้ามึงเก็บอะแล้วมึงจะกลับยังไง <laughs> มึงเก็บแล้วมึงจะกลับยังไงอะ
นี่ไงเห็นไหมมันคะแนนมันจะน้อยเลยแล้วทีนี้เราจะเล่นเล่นนานๆเฮ้ย
กูยังไม่ได้เก็บเลย เฮ้ยเหาะเหิน
เอาเฮีย
เฮ้ย
ยูโรกูชอบ
อาจจะได้นะ อาจจะได้อาจจะกลับมาอย่างสวยงามนะ
ไอ้ยูโร ยูโรยูโรกูไอ้นี่
ถ้ามึงโดดผิดถ้าก็ตาย
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล็งก่อนตรงไหนดีวะตรงนี้
ไม่คือคือมันวางไม่ได้อะคือมันวางไม่ได้
วางได้
นี่ คือคือลงมาวะครับคือลงวะ
มันจะขึ้นให้มึงเหรอ
กูไม่รู้
ไม่รู้ดูก่อนดิมันขึ้นมันขึ้น
เฮ้ยมันขึ้นลง
มันขึ้นลงมันขึ้นลง
ไอ้เหี้ยกูอยากจะเหาะจะเหินไอ้เหี้ย
ไปเลยมึงขึ้นลิฟต์ทำไมวะมึงทำตรงนี้แล้วมึงก็ไปดิกูรอมันลงอ่ะกูรอมันลงมาดิเฮ้ยใครมันวางอะไรตรงนั้นมันอะ
กูเองอ่ะ
เฮ้ย
กูเองอ่ะ
มึงไปเลย control ไม่ดีไอ้ควาย
ไอ้สัตว์เอ้ยได้ตัวใหม่ได้ตัวใหม่เราถือว่าเราได้ตัวใหม่ไหม
เมื่อกี้มันขึ้นว่าเอ้ย
ทำดีมาก
ไอ้สัตว์ไอ้ก้าวไม่ได้นะ
กูอยากเป็นกระรอกกูอยากเป็นกระรอกกูอยากเป็นกระรอกกูอยากเป็น sugar glider กูเฮ้ยประตู
เคลื่อนไหวมีของเคลื่อนไหวแล้วกูชอบจริงๆของเคลื่อนไหวอะ
ประตูไปไหนอะ ประตูประตูพาไปไหน
มีบานเดียวมันยังพาไปไม่ได้มึงต้องไปหาอีกอันหนึ่งก่อนไอ้ก้าวมึงมึงกลัวไม่ได้แท็กไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วบันได
เฮ้ย มันไหน
บันไดขยับไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวกูหลบบันไดก่อน
เฮ้ย ไม่ได้ว่ะไอ้เฮียต้อง เฮ้ย เกือบโดนหนีบ
โอ้โอ้โอ้
เออเออ
โอ้เหี้ยกระโดดไปตอนนี้ไม่ได้
อดีตซับลอยวะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย มันมันหนีบมาแล้ว
ปาดไอ้เหี้ย
มันหนีบเข้ามาแล้วอ่ะ
โดนปาดไอ้เวน
เฮีย
โดนปาดเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย การเวลาอะไรอะ
เอ้ยมันจะ
อะไรวะ
สโลว์เว้ย
ทำให้เวลาช้าลง
ยูโรมึงเห็นดิ
คนสังหาร ขอจี้หน่อย
มึงเห็นนี่ไหมมันขยับได้นะเว้ยเนี่ย
เดี๋ยวอันไหนมันขยะ
เฮ้ยเฮียทางขึ้นทางขึ้นกูไอ้เชี่ยแม่งวางบล็อกแม่งวางบล็อก
ห้าม ห้ามเด็ดขาด
ปิดเลย
มึงกลับไม่ให้ใครไปเลยวะ
slow motion ไอ้ลงลงลงไปเปิดได้ดิลงไปเปิดที่มันไม่มีใครลงไปเปิดนะคนเลยวะ
เฮ้ย เฮ้ย การ
<laughs>
ไอ้การ control การ control อะไรกันทำไมคุณรู้สึก
ไอ้ยปาดนะพดปาดนะ <chuckles> ปาดหน้าเค้ก <chuckles> ปาดหน้าเค้ก
บิดชิมครีมจุ่ม <laughs> บิดชิมครีมจุ่มนม
เข้าแล้วกูเข้าแล้ว
ไอ้เฮียกู
กูไม่โง่ตานี้กูจะไม่โง่แล้ว
กู control ไม่ถูกว่ะทำไมมันกระโดดได้สูงขนาดนั้นวะ
เฮ้ยนี่ไงประตู
เฮ้ย
<laughs> ขโมย
อ้าว เฮียเป็นคนขโมยประตูไปแล้ว
มีอีกประตูนึงไง
ไอ้ก้าวมึงไปวางตรง
เฮ้ยเอาไปไว้ไหนมึงวางตรงนี้เลยก้าวมึงวางตรงนี้ประตูอะ
เพื่ออะไรอะ
จะได้ลงไปเลยไงเฮ้ยตรงนั้นง่ายไปเออ
มึงขึ้นไปตรงนั้นทำเหี้ยอะไร
ไม่ กูไม่ให้ผ่าน
เฮ้ยกูอยากรู้ว่าไปแล้วได้อะไรวะ
ไปดิไปดิ
ประตู
ประต
อ้าวออกไปูแล้ว
เฮ้ยกูโดนหนีบแย่ละอย่านะอย่านะ
เฮ้ยแต่มันชนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่มาตายไปเออได้ยังไง
ลอกเลียนแบบลอกเลียนแบบ
ได้ยังไงอ่ะ
เอาง่ายเฉยง่ายเฉย
กูลอกเลียนแบบเลย
ไอ้เฮียนี่ตาม
ไอ้เหี้ยประตูมิตินี่แม่ง
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ไม่ตายหรอก
easy เกินเกมนี้
เอ้ย
เอาประตูออกไปดิเหี้ย
easy เกิน ไม่มันมันขยับผิด <chuckles> กูมีเวลาให้มึงคิดนิดเดียว <laughs> เฮ้ยอย่าตรงนั้นดิโอ้ตรงนั้นก็เกินไปพี่ชาย
กระโดดลงให้ถูก
กระโดดโอ้โห
<laughs> กระโดดลงให้ถูก
โอ้โห กูไม่ลงแล้วหนึ่งกูไม่ขึ้นแล้วหนึ่ง
ไอ้ก้าวมึงตายนะไปตรงนั้นนะไอ้ก้าว
กูพร้อมที่จะเสี่ยง
มันออกไม่ได้
<laughs>
เฮ้ยหนีบหนีบเฮ้ยไม่ไม่จริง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 
กูจะเข้ากูจะเข้ากูจะเข้าตรงนั้นเลยสัสกูจะรอพัดลมกูลงมากูมาหรือยังพัดลมพัดลม
หมดขยี้แล้วศพไม่ลอยยาวเลย
เฮ้ยโดนกูบดขยี้เข้าไป
เฮ้ย
ไอ้นี่อะไรอะ
ไป
เฮีย
มีสปริงไหม
สำหรับสำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมา
โอ้โหไอ้เฮีย
เฮ้ยเด้งดึง
โอ้โห
ไอ้ก้าว
โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วมันจะ ไอ้ก้าวมึงบ้าปะเนี่ย
อะไรอ่ะเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอพอด
เอาไอ้เหี้ยแม่งไม่ขยับว่ะไอ้ควาย
ไม่ขยับ
อะไรนะ
ต้องขยับก็ไม่รอดไอ้
อะไรนะ
เกือบเกือบโดนหมดยี่ตายซะ <laughs>
เฮ้ย มุมมุมร้ายมุมร้าย
มุมอร่อยมุมอร่อย
เอาละ
เอ้ย
ได้เวลาไปเจอกับดักของตัวเองแล้วล่ะ
เอ้ยไอ้ก้าวโดนพวกกูควรได้แท็บดีวะไอ้เหี้ยเจ้าของโดนเองมันโคตรโง่เฮ้ย
โอ้ย
นี่
แล้วแล้วแม่งหันแล้วแม่งหันมาพอดีเลยกูสากูสายนี่มาแล้ว
โอ้ ไอ้ไข่แม่งเอาไอ้เหี้ยมีดบอลไปไว้ตรงนั้นไว้สัตว์ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อย่าเลย
ขยับได้ด้วยนะอันเนี้ย <laughs> อันนี้ขยับได้ด้วยนะ
โอ้โหไอ้ก้าว
กูจะขึ้นไปยังไงวะ
โอ้ย
กูไม่ไปไอ้สัส
กูสาพยายามรีบกระโดดแล้วหมัดมันไวกว่ากูอะไอ้พด
เอาไปก็ได้ไปก็ได้
พดกูรู้มึงรอสิ่งนั้นอยู่
กูไม่เชื่อ
อี
กูไม่เชื่อไอ้สัส
มอต้าของมึงนี่แม่งยิงติดรัวๆเลยวะเฮ้ยเกือบ
โอ้โห
yes
ใจใจมึงไม่นิ่งไงนี่ใจมึงอ้าว
ไอ้พด ใจไม่ดีไงกว่า
ไม่นิ่งกันหมดเลย
ใจมันกระสับกระส่ายโอ้โห
เฮ้ย
<laughs> ขโมย
เชี่ยกูเอาหมุนไม่ได้
ขโมย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ก้าวมึงจะเอานั้นมาทำไมมันขยับเยอะไปแล้ว
อืม
จะไปขยับลิฟต์เหรอ
ขยับลิฟต์ได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้พดถ้ามึงกับก้าวมันประกบกันมันจะขยับมั่วเลยวะ
โอ้ย
ไหนดูดิ
โอ้แล้วไปไง
เฮ้ยมันไม่ขยับนี่มึงเห็นไอ้เหี้ยนั่นไหมสัตว์หมุนอยู่เนี่ยไว้มึงเล่นไอ้ก้าวได้แค่รอบเดียวเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยนั่น
แต่ปืนใหญ่มึงไม่แน่นะว้า
นี่ไอ้สัตว์มึงใหญ่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ยูโรมึงแย่แล้วล่ะ
มันยังไม่แย่หรอกเว้ยถ้ากูไปถึงตรงนั้นได้
ด้วยหนามของฉันจัดการมัน
และโดยท่วงท่าอันสุดยอดของกูไอ้พดเดี๋ยวมึงดูไว้ไอ้นาง
กูรอดูอยู่เลย
จับตาจับตูดดูดี
แล้วไอ้เหี้ยนี่แม่งหมุนเลยสัตว์
มึงจับใบเลื่อยหมุนไม่หยุดเลยอะ
ไอ้เหี้ย
ๆเฮ้ย
เฮ้ย
กูก็เข้าจะบอกว่ากูก็เข้าไอ้
เฮ้ยแต่มันได้ trap ไว้เฮียไอ้สามตาสุดท้ายแล้ววะ
โอ้ทำอย่างนี้ทำไมวะไม่ดีเลย
เล่นนานเกินไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ยอย่างนี้ต้องเล่นของหนักนะคุณกิต
เฮ้ยโอ้โห
<laughs> ห้าม
โอ้โห นี่อันนั้นอะไรอ่ะ
เล่นของใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยคุณกิตมันคือเฮียอะไรวะ
มึงเห็นอันนี้หมุนไหมไอ้เหี้ยมึงเคยเห็นอันนี้มันขยับได้
อยากรู้เลย
แล้วสรุปจะไปยังไง
ไอยูโรแม่งไม่ยอมเลยวะไอหมัดเหี้ยนี่
<laughs>
ยูโรแม่งไม่ยอมไอหมัดเหี้ยนี่เลยวะ
ฮัชชา ไอ้เหี้ยกูกูว่ากูว่าเมื่อกี้ตีนกูเลยไปแล้วนะทำไมแม่งยังต่อยกูเดินนะไอ้เหี้ย
ไป ว้าย กระจอกจริง
กูได้เก้ากูก็พอใจ
เออ
โอ้
แย่
เอากูออกไปเอากูกลับไป
เฮ้ย
อะไรเฮ้ย ไอ้เลว
จบแล้วเว้ย
เฮ้ยมันมี jetpack
จบแล้วเว้ย
อยากได้ jetpack บ้าง
เฮ้ยมึงมึงตายมึงตายแล้วมึงยังใช้ jetpack ได้อีกวะ
กูจะไม่ใช้แม่งไอ้เหี้ย jetpack เหี้ยเนี่ยกะลากินี
เหี้ย
โดนเตะแล้วมั้งเฮ้ย ไม่โดนได้ไงอะ
เฮ้ยเฉียวตูดไอ้เหี้ย จะตายแน่ตรงเนี้ย
เฮ้ย
กูบอกเลยของมันเองด้วย
ต้องหลบอันนี้ก่อน ต้องหลบก่อน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ปาดหน้าเค้กไอ้น้อง
ชิมครีม
เอาเฮ้ยกระจอก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอ jetpack อันตรายกูไอ้น้อง
เย้
แม่งตายไปแล้วแม่งยังจะโดนอีก jetpack
เฮ้ย
ไปเรื่อยโอ้โหเชี่ยไปเรื่อยกี่อัน
ถ่ายรูปหน่อย
กี่อันวะเนี่ย
เหี้ยใบเขียวใบแดงอ่ะสัส
ถ่ายรูปหน่อย
โอ้โหเยอะไปมั้งอันเนี้ยอันนี้มันก็เยอะไป
จังหวะนี้
ไปยังไงอ่ะถ่ายรูปหน่อย
นั่นดิ
มันหมุนมันหมุนแล้วก็หมุนรอบตัวเองอีกทีหนึ่ง
โดยทุกอย่างที่กูมีเดี๋ยวกูจะโชว์ศักยภาพ jetpack ออกมาเอง
จริงเหรอวะ
ไอ้เฮียนี่
จริงเหรอวะ อะไร
อะไร
เฮ้ยอะไรมึงคืออะไร
อะไร
ไอ้ควาย
เฮ้ย
เฮ้ย
กูช้าไป
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
นี่ไงมาไม่โดนหมุนนี่ มาแล้วโดนหมุนนี่ ไอ้ก้ามันเข้าไปเอา jetpack มา
เอาไปทำเหี้ยอะไร เปล่า <laughs> ไอ้เหี้ยปืน
มึงตายแน่เพราะตรงนั้นอ่ะมึงตายแน่กูบอกเลยมึงตายแน่
ปืน ปืนครกปัญญาอ่อน
มึงไม่รอดแน่ถ้ามึงยังอยู่ตรงนั้นมึงไม่รอดจริงๆนะไอ้โทษตรงนั้นมึง
เกือบ
<laughs> มึงเงยหน้ามึงตายนะ
<laughs> ตายหมดเลย
ไอ้เหี้ยตายหมดเลยไอ้เหี้ยแล้วไม่กวาดศพปกรณ์ทีเดียวไอ้เหี้ยรถไถหายเลย
ไอ้ตานี้เราน่าจะแพ้เพราะฉะนั้นเราจะเอาสะใจแล้วไอ้เหี้ยเอานี่ออกก่อนไอ้เหี้ย
เมื่อกี้กูเห็นความผิดพลาด
โอ้โหอะไรวะน่ะของหาหมดเลย
มึงดูของข้างล่างแล้วยังมีหน้ามาพูดอยู่
<laughs>
เหี้ย
สเปซดาเมจ
ไอ้มดซุป super boost ด้วยตั้งบนพัดลม super boost
มึงกะจะผลักให้โดนเรื่อยยังไง
โอ้ยเหี้ย
กันแม่ง <laughs> ทุกคนรู้แล้วว่าต้องรีบไอ้เหี้ย
อ๋อ
อยู่ลมแย่แล้ว
ยังเว้ยไปแล้ว
เฮ้ยปืน เฮ้ยไอยูไอ้เหี้ย
Jetpack โคตรมันนะ
กูบอกแล้วบอสกูเห็นความผิดพลาดตรงนั้นไอ้เหี้ย
Jetpack มันโคตรจี๊ดอะ
ไอ้เหี้ยแล้วสรุปแล้วสรุปมี
ไอ้สัส
jetpack ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
มันบินได้เว้ยมันบินโคตรไกลเลยอะ
บินโคตรไก่ไอ้เหี้ยไปตายคาไอ้นั่นตลอดเลย
เฮ้ย